สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วครับผมกับ Fivesociety ในช่วงของคนซ่าบ้าบอลครับผมเดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องหลังเกมเมื่อวานนี้ระหว่างเวียดนามกับไทยนะครับเสมอกันไป 2-2 ใจหายใจคว่ำนะไทยเกือบได้3คะแนนนะเกือบชนะมากลับมาเดี๋ยวมีอะไรบ้างเราไปวิเคราะห์กันทีละประเด็นครับผมเริ่มกันเลยครับผมที่11ตัวจริงเดี๋ยวเราไปที่รายชื่อกันก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องแผนการเล่นนะครับไปที่แบ็กซ้ายครับศศลักษณ์ไขประโคนแบ็กขวานะครับเป็นสุพนันท์บริรักษ์เซนเตอร์3ตัวครับผมวีรเทพป้อมพันธ์นะครับตัวกลางเป็นพรรษาและตัวฝั่งขวาเป็นกฤษดากาแมนนะครับกองกลางอีก3ตัวครับธีราทรบุญมาทานสารัชอยู่เย็นและพีรดลนะครับหน้า2ตัวเป็นอดิศักดิ์ไกรสอนยืนคู่กับปรเมศอาจวิไลครับมาในแผน 3-5-2 หรือ 5-3-2 ก็ได้นะครับซึ่ง เมื่อวานหลังจากเปิดตัวนะครับหลังจากเปิดตัว 11 ตัวจริงรายชื่อมาปุ๊บตกใจกันแต่ละคนว่ามาโน่เล่นอะไรซึ่งถ้าเรามองดีๆแล้วแผนนี้มาโน่ลองใช้ตอน 15 นาทีในแมตช์ที่เราเจอกับมาเลเซียนะครับ 15 นาทีช่วงหลังที่เปลี่ยนตัวเอา วีรเทพเข้ามานะครับซึ่ง พอเราไปเห็นเกมเล่นช่วงแรกเราผมรู้สึกนะในความรู้สึกผมมองว่ามาโน่กลัวเวียดนามเกินไปนะครับซึ่งพอเล่นกันไปจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องรับขนาดนั้นนะครับซึ่งทำให้ไทยเราเสียรูปเกมมากเลยในครึ่งแรกนะครับซึ่งพอเราตั้งเกมอยู่แล้วเรากล้าเล่นแล้วเราก็กดเวียดนามอยู่ได้เมื่อวานผมคิดว่าเรากดเวียดนามอยู่ได้แน่นอนนะครับสไตล์การเล่นเมื่อวานนี้เป็นการโต้กลับอย่างเดียวซึ่งอาศัยบอลขึ้นจากธีราทรทั้ง2ลูกเลยนะที่เล่นได้ที่เราได้ประตูนะครับแต่พอผมคิดไว้แล้วว่าช่วง70นาทีหลังเนี่ยต้องเปลี่ยนคู่หน้าแน่นอนเพราะว่าเราใช้คู่หน้าในการไล่บอลเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นปรเมศหรือว่าอดิศักดิ์ซึ่ง ครึ่งหลังก็เอาบดินทร์ผาลาแล้วก็เอกนิษฐ์ลงมาไล่บอลนะครับแล้วก็เอาเก็บสารัชอยู่เย็นนะครับเปลี่ยนสารัชอยู่เย็นเอาสุมัญญาลงมาแทนก็เล่นใน shape เดิมเลยก็คือ 5-3-2 เหมือนเดิมหรือ 3-5-2 เหมือนเดิมเล่น shape เดิมนะครับซึ่งพอเอาจริงๆเวียดนามก็ไม่ได้มีอะไรที่จะกดดันเราได้แต่ลูกที่2ที่เราเสียประตูเนี่ยนะครับตั้งแต่นะครับเราหมดยุคผู้รักษาประตูที่ตัวสูงนะครับอย่างกวินหรือ ชัดชัยบุตรพรหมนะครับเมื่อวานต้องยอมรับว่ากำพลตัวเล็กเมื่อวานนี้ ไม่ได้โทษนะครับไม่ได้โทษกับกำพลแต่ว่าเมื่อวานนี้กำพลนะครับลูกที่2กำพลออกมาแล้วกำพลไม่ได้บอลเคลียร์บอลไม่ได้นะครับแล้วบอลไปเข้าทางผู้เล่นทางเวียดนามนะครับแล้วเขายิงไกลมานะครับพอยิงไกลเข้ามามันก็เลยเป็นประตูที่2นะครับน่าเสียดายนะครับแต่ไม่เป็นไรครับผมเมื่อวานนี้รูปเกมดีมากถือว่าดีนะในแผนครึ่งหลังนะครับครึ่งหลังมารูปเกมเรากดเวียดนามอยู่หมัดเลยดูจากเปอร์เซ็นต์การครองบอลซึ่งเวียดนามไม่มีอะไรสู้เลยนะครับแต่ว่าเราไปพลาดเองนะครับซึ่งเกือบชนะแล้วนะนาทีสุดท้ายเอกนิษฐ์ได้บอลหลุดเข้าไปลากเข้าไปคู่กัน นะครับคู่กันไปกับบดินทร์นะแต่ว่าโทษน้องไม่ได้นะเพราะว่าสัญชาตญาณน้องก็คือยิงประตูทำประตูยิงเข้าไปแล้วมันติดเซฟของดังวันลำนะครับไม่งั้นก็อาจ จะเป็นประตูที่3ให้ไทยชนะยิ่งจะเล่นง่ายในบ้านเราแต่สกอร์ 2-2 ก็ถือว่าเราได้ away goal นะครับ away goal 2ลูกซึ่งสิ่งที่ผมกลัวก็คือการที่เราอาจจะได้แชมป์โดยที่เราไม่ชนะเวียดนามมันจะไม่สะใจนะครับพอมันไม่สะใจเนี่ยเดี๋ยวก็เอาอีกละเกียนคีย์บอร์ดเวียดนามพูดไทยได้แชมป์โดยที่ไม่ได้ชนะเวียดนามเลยทั้ง2นัดมันก็จะเป็นอย่างนี้อีกนะครับผมอยากให้ใส่เต็มที่โดยที่นะครับถ้ามาโน่ฟังอยู่นะหรือว่าทีมงานอาจจะเป็นเสียงเล็กๆนะครับผมจากกองเชียร์ที่รักทีมชาติไทยผมอยากให้เปิดเกมสู้ไปเลยนะครับผมว่า 2-2 เสมอ 1-1 เราก็ได้แชมป์เสมอ 2-2 ก็ติดจุดโทษกันนะครับผม 1-0 อ่ะผมว่าเรามีนะครับ 1-0 2-0 ก็ได้ขอแค่เราชนะ 2-1 3-1 ก็ได้นะครับผมเราไม่อยากเห็นรูปเกมที่มันอึดอัดอยากให้มาโน่จัดชุดใหญ่ใส่เต็มนะครับคราวนี้มาว่ากันเรื่องที่สำคัญนะเมื่อวานเราไม่เห็นธีรศิลป์แดงดาประเด็นของธีรศิลป์แดงดาเนี่ยผมมองว่าไม่ใช่การเจ็บเล่นๆนะครับเพราะว่าดูจากการซ้อมนะครับเมื่อวานดูจากเทปการซ้อมของเพจช้างศึกเนาะผมรู้สึกว่าธีรศิลป์น่าจะเจ็บหนักพอสมควรนะครับแต่ไม่ถึงขั้นกับว่าต้องผ่าตัดอะไรนะแต่มันอาจจะหายไม่ทันนะครับผมเพราะอาจจะลงไปแล้วเล่นได้ไม่ถึง 80-90% เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ลงนะครับก็ดูกันรูปเกมผมเชื่อว่าไทยถ้าไม่มีธีรศิลป์รูปเกมมา11ตัวจริงโดยใช้11ชุดในแผงหลังเนี่ยในครึ่งหลังเมื่อวานนี้นะครับผมเชื่อว่ารูปเกมที่ไม่มีธีรศิลป์แดงดาถ้าสมมุตินะครับธีรศิลป์หายไม่ทันหรือลงเล่นไม่ได้11ตัวที่เราลงในครึ่งหลังเนี่ยสามารถบดเวียดนามอยู่แน่นอนนะครับผมแต่ไม่ใช่ว่าเราจะไปตั้งรับอย่างเดียวเหมือนครึ่งแรกเมื่อวานนี้นะครับผมซึ่งเมื่อวานก็ happy ending ครับผมกองเชียร์เวียดนามนะครับก็เงาหงอย มิสเตอร์ปาร์คก็จบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่กับแมตช์สุดท้ายในบ้านก่อนจากลาของเวียดนามนะครับก่อนจากลากับสมาคมกีฬาเวียดนามสุดท้ายนี้นะครับผมก่อนจากกันนะ16 มกราคมเจอกันที่ธรรมศาสตร์รังสิตนะครับผมไม่แน่ผมอาจจะไปก็ได้ตอนนี้แต่หาบัตรไม่ได้แล้วนะครับเพราะบัตรเต็มไปแล้วตั้งแต่1นาทีเมื่อวานนี้โอ้โหนะครับฝากไว้ด้วยครับเชียร์ไทยนะครับผมเชียร์ไทยเล่นไม่เลิกถ้าคุณไม่เลิกเล่นผมก็ไม่เลิกเชียร์นะครับผมเชียร์ฟุตบอลให้สนุกต้องไม่เล่นการพนันนะครับผมสำหรับผมวันนี้คนซ่าบาบอลและช่อง Fivesociety ลาไปก่อนสวัสดีครับ